Caltex เทครอนเนี่ยสะอาดขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้นจริงไหม เรามากับผู้เชี่ยวชาญมากับสนามทดสอบระดับอาเซียนนะครับ เราจะได้เห็นตัวเลขกันจริงๆ มีเลขอ้างอิง มีแหล่งข้อมูลแบบชัดเจนเลยครับ โยสวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่อง loc bkk ตามติดชีวิต 4 ล้อครับผม วันนี้ครับยิ่งใหญ่กว่าทุกครั้ง เพราะว่าเราเนี่ยปิดถนนเพื่อมาทดสอบไม่ใช่รถนะครับ วันนี้ทดสอบสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือน้ำมันรถครับผม ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราเติมปั๊มนี้ บางทีเติมปั๊มนี้สาขานี้แบรนด์นี้เฮ้ยบางทีขับได้ไกลขึ้นเฮ้ยแรงขึ้น ระยะดีขึ้นหรือบางครั้งเนี่ยระยะน้อยลงไอ้ความรู้สึกพวกนี้ครับเรารู้สึกไปเองหรือเปล่านะบางทีมันอาจจะหลายปัจจัยนะครับหรือหลาย ๆคำโฆษณาเนี่ยบอกแล้วว่าเติมที่นี่นะครับน้ำมันแบบนี้จะช่วยให้รถเราวิ่งไกลขึ้นสะอาดมากขึ้นเฮ้ยแล้วมันคืออะไรมันวัดได้จริงไหมหรือเราแค่รู้สึกเองหรือมันเป็นแค่การตลาดฉะนั้นครับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเนี่ยเทคโนโลยีให้พิสูจน์เยอะขนาดนี้นะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันเลยและก็ไม่ได้พิสูจน์แบบธรรมดาคิดกันเองนะครับฉะนั้นครับวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติครับเพื่อมาพิสูจน์3ข้อที่สำคัญมากๆครับ 1. ความสะอาด 2. ความแรงและ 3. การประหยัดน้ำมันครับและน้ำมันที่ผมจะทดสอบกันวันนี้นะครับคือ Caltex Techron ซึ่ง caltex เนี่ยเคลมไว้ว่าเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพเกรดพรีเมียมคุณภาพระดับโลกครับที่จดลิขสิทธิ์เฉพาะ caltex เท่านั้นจะทำให้สะอาดขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ไปทดสอบกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่สุรมิตรเจริญงามเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยียานยนต์ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
แล้วก็อยู่กับน้องฝนสนันทชัดนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ข้างๆฝนค่ะ คุณสรศักดิ์แสงวณิชนะคะ จากเชฟรอนประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
วันนี้ตื่นเต้นและเป็นเกียรติมากนะครับดีใจที่ได้เจอคนที่รักรถเหมือนกันเลยฉะนั้นวันนี้เนี่ย step แรกหรือ checklist ข้อแรกที่อยากจะรู้เนี่ยเรื่องของความสะอาดแต่ว่าเรื่องของความสะอาดเนี่ยอย่างนี้เราจะต้องรอใช้รถแบบแสนโลก่อนหรือเปล่าครับพี่มิตร
ตอนนี้เนี่ยเราใช้ทางลัดครับ ใช้วิธีการเช่ารถ ตัวรถเช่าเนี่ยก็จะมีการใช้งานที่หลากหลาย แล้วก็มีการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแบบที่ไม่ได้ระบุเจาะจงอยู่แล้ว ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยเราเลือกตัวรถที่ผ่านการใช้งานมาด้วยระยะไมล์ใกล้ๆแสนกิโลเมตร ที่ใช้ตัวแปรว่าเป็นแสนกิโลนี้เพราะว่าต้องการให้ตัวรถเนี่ยผ่านการใช้งาน เวลาที่รถมีการเผาไหม้ต่างๆ มันจะมีการสะสมคราบ deposit หรือว่าเขม่า คราบแข็งต่างๆอยู่ในชิ้นส่วนท่อทางของตัวอากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์รวมถึงตัวที่เป็นรถ port injection คือฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ท่อร่วมก่อนเข้าห้องเผาไหม้เนี่ยก็ยิ่งมีโอกาสที่จะเกิดการสะสมแบบนี้ขั้นแรกคือนำรถมา 3 คันครับด้วยไมล์ระยะทางแล้วก็ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงธรรมดาทั่วไปเหมือนกับผู้ใช้งานธรรมดาเนี่ยแหละมาทำการคัดเลือกแล้วก็โดยใช้ตัวชุดกล้องวิดีโอ borescope แต่อันนี้จะมีความพิเศษกว่าตรงที่ตัวชุดกล้องเลนส์เนี่ยจะมีขนาดไม่เกิน 4 มิลลิเมตร ส่วนที่ 2 ก็คือเราใช้เป็นรูปแบบวิดีโอที่เป็น Full HD เพราะฉะนั้นเราจะเห็นภาพรายละเอียดของชิ้นส่วนภายใน
ค่ะ
คราบสิ่งสกปรกที่เป็นคราบดำหรือน้ำมันเล็กๆเนี่ยก็สามารถเห็นได้
เรามีการคัดเลือกรถยังไงคะว่าจะเอาอะไรเนี่ยมาทำการทดสอบคะ
ก็จะเป็นทีมงานมาช่วยกันดูเรื่องของตัวสภาพสิ่งสกปรกที่สะสมคำนึงถึงสภาพของตัวเครื่องยนต์ ตัวรถที่เรานำมาใช้ในครั้งนี้ครับจะเป็นรถไฮบริด
เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเริ่มใช้เป็นรถที่มีทั้งเครื่องยนต์แล้วก็มีทั้งมอเตอร์ด้วยในการทำงานจริงๆของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการทั้งหยุดทั้งติดก็มีโอกาสทำให้เกิดการสะสมของเขม่าเราก็เลือกตัวอย่างมาเพื่อที่จะพิสูจน์กันดูว่าหลังจากใช้เชื้อเพลิงที่มีคุณภาพสูงอย่างเทครอนเนี่ยนะครับช่วยทำให้สะอาดขึ้นจริงหรือเปล่าโดยจำลองสถานการณ์ให้เหมือนกับใช้งานจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ในเมืองหรือว่าวิ่งต่างจังหวัดเราวิ่งจำลองประมาณ 5,000 กิโลเราก็จะเอารถคันเดิมเปรียบเทียบนะครับว่าก่อนกับหลังเนี่ยเหมือนกันไหม
เพราะฉะนั้นจาก 3 คันเราก็เลยเลือกใน 2 คันที่เรียกว่ามีสิ่งสกปรกตัวคราบสะสมต่างๆที่เยอะแล้วก็ใกล้เคียงกันใน
ค่ะ
2 ตัวอย่างนี้ทำไมเราไม่เลือกเหลือแค่คันเดียวก็ได้แต่ว่าเราเอามา 2 คันเพื่อที่จะนำเอา 2 คันนี้สภาพใกล้เคียงกันมาทำวิธีการทดสอบในแบบเดียวกัน
ค่ะ
แล้วก็ดูค่าเฉลี่ยสิ่งที่มันแตกต่างส่วนที่มันดิฟกันหรือว่าดีขึ้นหรือว่าเห็นประสิทธิภาพคู่นี้เนี่ยเป็นแบบไหนแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยของทั้ง2คันเนี่ยมารวมเป็นผลครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้ว่าถ้าคันเดียวมันมีโอกาสว่าเอ้ยมันเฉพาะคันนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันถูกยืนยันว่าทั้ง2คันนี้ทำได้เหมือนกันมันก็จะชัดเจนขึ้นครับ
พี่ขาแล้วหลังจากที่เราเอารถไปวิ่งแล้วเนี่ยแล้วเรามาส่องดูใหม่ ข้างในมันเป็นยังไงบ้างคะคราวนี้
เราจะเห็นเลยนะครับว่าสะอาดขึ้นในมุมเดิมตำแหน่งเดิมเราจะเห็นว่าสิ่งที่มันเคยสะสมอยู่ในห้องเผาไหม้เนี่ย
ค่ะ
มันหายไปนะครับนั่นหมายความว่าเครื่องยนต์เนี่ยก็จะกลับมาสะอาดใกล้เคียงกับของใหม่
ค่ะ
นะครับจากการใช้ตัว caltex เทครอน
โอ้พี่เบนซ์ครับแล้วอย่างนี้สำหรับคนทั่วไปที่แบบไม่ได้สนใจรถยนต์มากมีเครื่องยนต์สกปรกอยู่อะไรต่างๆแบบนี้แล้วเราขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับจะเป็นอะไรไหมครับ
ที่แน่ๆนะครับพอเครื่องยนต์มันสกปรกปั๊บเนี่ยนะครับเวลาน้ำมันมันฉีดไปที่เครื่องยนต์เนี่ยนะครับแทนที่น้ำมันเนี่ยมันจะเข้าไปในห้องเผาไหม้เต็ม 100% เนี่ยมันก็จะถูกดูดซับโดยสิ่งสกปรกที่วาล์วแล้วก็จะทำให้อัตราการเร่งนะครับหรือการสิ้นเปลืองของรถคันนั้นเนี่ยมากขึ้นนั่นหมายความว่าเมื่อเราไม่สนใจนะครับที่จะดูแลเครื่องยนต์ให้สะอาดปั๊บเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเสียค่าน้ำมันเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะทำให้รถเนี่ยอัตราเร่งเราแย่ลงอันนั้นก็คือผลเสียของการที่เราปล่อยให้เครื่องยนต์เนี่ยสกปรก
เอาครับทุกคนครับผลการทดสอบปรากฏว่า ช่วยให้เครื่องยนต์ของเราเนี่ยสะอาดขึ้นได้จริงครับฉะนั้น checklist ข้อ 1 ผ่านครับผมโอ้โหพอเห็นผลแบบนี้นะครับทำให้คนรักรถแบบผมกับฝนเนี่ยรู้สึกดีมากเลยนะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของรถยนต์เลยแล้วยิ่งคนรักรถแบบเรานะครับเราก็อยากให้เครื่องยนต์ของเราสะอาดอยู่กับรถเราไปนานๆครับเรื่องความสะอาดผ่านไปแล้วแต่ยังไม่จบครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ต่อเรื่องความแรงและความประหยัดกันครับ
ได้ยินว่าต้องลงสนามใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ station ที่2นะทุกคนเป็นไงอุปกรณ์ไฮเทคจัดเต็มเลยครับ
ครับ
และแน่นอนนะครับข้างๆผมเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับพี่ภาคภูมิ
ครับผม
นะพี่ภาคภูมิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบมีทั้งความเร็วกับเรื่องประหยัดน้ำมัน
ครับ
เราจะทดสอบกันยังไงครับพี่
คือในเรื่องของความเร็วก่อนนะครับ
ครับ
มันจะเปรียบเทียบกับเรื่องของความประหยัดได้โดยที่เราจะมีเครื่องมืออยู่3ชนิดนะครับตัวแรกนี้คือจะเป็น V-Box Sport เป็นตัวจับอัตราเร่ง0ถึง100 0ถึง120ซึ่งเครื่องยนต์ที่สะอาดขึ้นมันย่อมส่งผลในเรื่องของอัตราเร่งที่ดีขึ้นมันทดสอบได้โดยการที่เราใช้เครื่องมือพวกนี้ส่วนตัวนี้เป็น V-Box เหมือนกันแต่ว่าเป็นในระดับที่ company ใช้เก็บค่าที่ละเอียดมาก
คือปกติเราจะเห็นแบบกล่องเล็กๆติดเอาไว้จับดู0ถึง100เบรก100ถึง0
ๆครับ ครับ
แต่ไออย่างเงี้ยปกติจะเห็นแต่ในแบบ engineer ทีมแข่งหรือว่าคนที่เขา
ใช่
develop เครื่องยนต์อะไรกันข้างใน
ใช่ เพราะว่าตัวดาวเทียมที่ใช้เนี่ยมากถึง12ดวงเพราะฉะนั้นความละเอียดจะสูงมากๆส่วนเรื่องความประหยัดนะครับก็จะใช้ตัว
โอ้โห สูง
flow rate meter เปรียบเทียบกันในความเร็วคงที่ผมก็ต้องขับความเร็ว60กิโลเมตรต่อชั่วโมงคงที่เมื่อครบระยะที่เรากำหนดเช่น3กิโลเมตรตัวเครื่องมือเนี้ยมันก็จะคำนวณออกมาให้ว่าอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่กี่กิโลลิตรแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่าเครื่องยนต์ที่มีความสะอาดขึ้นมันก็จะเห็นตัวเลขที่ไปในแถวทางเดียวกัน
คือเมื่อเราควบคุมตัวแปรให้น้อยที่สุดเนี่ย
ครับ ครับ
เราก็จะเห็นความต่างของตัวเลขเลยแล้วยิ่งใช้เครื่องมือที่ถูกต้อง
ซึ่งในการทดสอบเนี่ย ในสนาม R117 เนี่ยเป็นสนามที่มีความเรียบมีความได้ระดับมากเพราะฉะนั้นเราจะเทสอัตราสิ้นเปลืองที่ตรงนั้น
ครับ
แต่ตรงนี้ระยะทางของสนาม 3.6 กิโลเราใช้ 3 กิโลเมตรเพื่อที่จะทดสอบเหมือนจริงเพราะมันจะมีขึ้นเนินลงเนินมีโค้งที่เหมือนกับเราขับในชีวิตจริงนะครับเพื่อใช้ตัวเลขเนี่ยมาเปรียบเทียบกันก่อนที่จะใช้กับที่หลังใช้น้ำมันไปแล้ว
ว่าแต่ทำไมต้องเป็นสนามนี้ครับพี่เพราะว่าในประเทศไทยเราก็มีหลายสนามนะ
ครับ
แสดงว่า สนามนี้ต้องมีแบบความเจ๋งความยากความหินของเขาเนี่ยคืออะไรครับ
สนามนี้คือสนามทดสอบยางล้อแห่งชาติที่ไม่ใช่สนามแข่ง
ครับ
ใหญ่อันดับหนึ่งของเอเชีย
ไม่ใช่แค่ประเทศแล้วนะครับเพื่อนๆตอน่นี้นี่ระดับเอเชีย
ใช ถ้าเป็นอันดับโลกก็อยู่ประมาณ 14 การที่เรามาทดสอบในสนามเนี่ยเขามี condition ต่างๆที่เขาควบคุมเอาไว้ มันจะไม่เหมือนกับสนามแข่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะขับรูปแบบซ้ำๆเดิมๆ เพื่อหาอัตราค่าเฉลี่ยที่มีความแม่นยำได้สูงกว่า
ปกติเนี่ย performance กับความประหยัดตรงข้ามกันเลยไม่ใช่เหรอครับพี่
ครับ มันอาจจะดูสวนทางกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ารถที่มีเครื่องยนต์สมบูรณ์มันจะแรงและประหยัดด้วย
<laughs> ใช่ใช่
แต่ถ้าเครื่องยนต์ไม่สมบูรณ์ในขณะที่เรากดคันเร่งเยอะๆเนี่ยมันจะมีความสิ้นเปลืองมากกว่าปกติ เพราะว่ามันเผาไหม้ไม่หมดจดนะครับ อันนี้คือประเด็นสำคัญ
เหมือนกับ Input เข้าไปแต่ Output ออกมาน้อยกว่า
ใช่คือ
ก็เลยต้อง Input เยอะขึ้น
ใช่ แต่ว่าพอภายในเครื่องยนต์สะอาด
อ๋อ
การเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยได้ประสิทธิภาพเต็มที่อย่างที่ควรจะเป็น
ตั้งแต่เริ่มเนี่ยเรามีการทดสอบเรื่องความสะอาดกันแล้วทำไมความสะอาดของเครื่องยนต์เนี่ยเลยมีผลทำให้รถเราประหยัดขึ้นแถมแรงขึ้นด้วยครับ
โดยปกติเนี่ยนะครับพวกคราบเขม่าคราบตะกันที่มันอยู่ในเครื่องยนต์เนี่ยมันจะกีดขวางการไหลของอากาศทำให้หัวฉีดน้ำมันเนี่ยฉีดไม่เป็นฝอยละอองเพราะฉะนั้นพออากาศเข้าได้ไม่เต็มที่มันก็จะเผาไหม้ไม่หมดจด
ครับ อืม
มันก็จะเป็นควันดำเป็นอะไรแบบนี้นะครับพอเครื่องยนต์สะอาดอากาศเข้าได้เต็มที่น้ำมันฉีดได้เป็นฝอยละอองละเอียดมันก็เผาไหม้ได้หมดจดได้กำลังเต็มกำลังประหยัดแล้วก็มีมลพิษที่ต่ำอันนี้คือเหตุผลว่าทำไมเครื่องยนต์ต้องสะอาด
ครับ อืม โอเคครับพี่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกไปเองวันนั้นเติมวิ่งได้ไม่เยอะหรือวันนั้นเติมแรงขึ้นอะไรต่างๆอันนั้นมันอาจจะหลายปัจจัยนะครับหลายความรู้สึกแต่วันนี้เรามากับผู้เชี่ยวชาญมากับสนามทดสอบระดับอาเซียนนะครับวันนี้นะครับขอบคุณพี่ๆมากเลยครับรู้สึกเป็นเกียรติมากนี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับที่ได้มาร่วมสังเกตการในการทดสอบครั้งนี้จริงๆต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าตัวเลขทั้งอัตราเร่งและการประหยัดน้ำมันเนี่ยกำลังจะออกมาแล้วโอ้วันนี้เป็นเกียรติมากครับขอบคุณพี่ภาคภูมิมากเลยครับที่ให้เกียรติผมมาร่วมสังเกตการวันนี้ครับได้ความรู้ใหม่ๆเต็มและย้ำกันอีกครั้งนะครับ2ตัวเลขที่พวกเรารอคอยเดี๋ยวรู้พร้อมกันแน่นอนครับ
ครับ ครับ ยินดีครับยินดี ครับ
ตีดิ้งเอาละทุกคนครับผลการทดสอบที่พวกเราคอยรอรอคอยก็ออกมาแล้วนะครับกับน้ำมัน Caltex Techron เนี่ยว่าเขาจะสะอาดขึ้นแรงขึ้นประหยัดขึ้นจริงไหมตื่นเต้นมากนะทุกคนผลออกมาแล้วนะครับรู้พร้อมกันเลยนะครับ1สะอาดขึ้นเนี่ยเห็นคาตาผ่านทางวิทยาศาสตร์อยู่แล้วครับสะอาดขึ้นแน่นอน2แรงขึ้นผ่านเหมือนกันครับอันนี้เนี่ยไม่ต้องรอผลทดสอบเลยนะครับรู้สึกได้ตั้งแต่ใช้เลยคือต้องเล่านิดนึงนะครับว่ามันไม่แรงขึ้นแบบโอ้โหรถเอาไปจูนมาใส่กองใส่โบนะครับมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับการกดคันเร่งจมลงไปเนี่ยเขา smooth ขึ้นแรงขึ้นนิดหนึ่งครับและ3ครับเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องที่ใหญ่ที่สุดก็คือความประหยัดและบทที่ออกมานะครับจากวิทยาศาสตร์น้ำมัน Caltex แก๊สโซเทครอนประหยัดขึ้น 8.24% ครับทุกคน โอ้โหปรบมือครับ เฮ้ยเยอะมากนะเพื่อนๆ นี่เกือบ 10% เลยนะ พิสูจน์แล้วนะครับ ไปได้ไกลกว่าประหยัดมากขึ้นแรงมากขึ้นถามว่าเขาทำได้ยังไงใช่ไหมครับ ต้องขอขอบคุณสารเทครอนที่อยู่ในน้ำมัน caltex เลยนะ เพราะว่าสารเทครอนเขาช่วยให้เครื่องยนต์เราสะอาดขึ้น พอเครื่องยนต์เราสะอาดเผาไหม้หมดจดกริบเนี่ยประหยัดมากขึ้นเหมือนกันครับ เรียกว่าพิสูจน์กันด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ไม่ต้องรู้สึกเองไม่ต้องคิดไปเองเลยนะทุกคนสำหรับเพื่อนๆที่อยากสัมผัสน้ำมันระดับโลกแบบผมนะครับ สะอาดแรงแถมไปได้ไกลกว่าเดิมถึง 8.24% เนี่ยสามารถหาเติมได้ที่ปั๊ม caltex ทั่วประเทศครับผม เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการไปร่วมพิสูจน์ของเราวันนี้นะครับ แน่นอนนะอันนี้ผมดีใจมากนะครับที่ได้ร่วมเป็นหนึ่งในสักขีพยานเป็นผู้สังเกตการณ์นะได้ร่วมไปทดสอบกับน้ำมัน caltex ครั้งนี้นะครับพิสูจน์ให้เพื่อนๆทุกคนที่ใช้รถทั้งประเทศไทยได้เห็นเลยนะครับว่าน้ำมัน caltex ของเราเนี่ยสามารถประหยัดได้มากขึ้นจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเองไม่ได้คิดไปเอง ตัวเลขวิทยาศาสตร์บอกแล้วชัดๆนะครับ 8.24% ครับก็อย่าลืมใครไปซื้อหวยงวดนี้ถ้าถูกก็แท็กมาด้วยนะครับ <laughs> แน่นอนกว่านั้นครับวันนี้ขอบคุณน้ำมัน caltex นะครับน้ำมันระดับโลกที่เชิญพวกเรามาวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับครับเพื่อนๆคนไหนอยากไปลองต้องไปพิสูจน์นะครับไปลองกันได้นะครับที่ปั๊ม caltex ทั่วประเทศเหมือนกันนะครับแน่นอนกว่านั้นวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปมันจบใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กำลังใจพวกเราได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ